สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาห่อข้าวต้มดั่งเนาะครับ ข้าวต้มดั่งหลายคนก็อาจสิบ่จักเนาะครับว่าคืออิหยังเนาะครับ ยิ่งคนรุ่นใหม่เนาะครับ เด็กน้อยรุ่นใหม่แล้วก็สิบ่จักเลยล่ะ นี่ก็สิเป็นขั้นตอนของการห่อแล้วนะครับ ขั้นตอนของการเตรียมวัตถุดิบเนี่ยอาจจะบ่ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ก็จะอธิบายคร่าวๆ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเฒ่ายายเราจะใช้อ่าผักโหมหนามนะครับที่แก่จัดๆนะครับ ก็สิตัดไปอ่าตากแดดไว้นะครับ พอตากแดดได้ที่แล้วอ่าก็สินำไปเผาไฟเนาะครับ พอไหม้จนเกรียมแล้วนะครับเราก็สิได้เป็นเศษของอ่าถ่านเล็กๆน้อยๆนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมมาใส่อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับบ่ว่าสิเป็นกะละหม้อกะละมังกะขอกกะคุหม้อแหกแตกกะโปะตามกะเยิมบ้านเราล่ะเนาะครับ จากนั้นเราก็เทน้ำลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการกรองครับเราก็สิใช้ผ้าขาวบางกรอง แล้วก็ให้น้ำดังออกมาสะอาดที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็บรรจุภัณฑ์นะครับใส่ขวดพลาสติก สามารถเก็บไว้ใช้งานได้อีกโดนเลยครับครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นการอธิบายขั้นตอนวิธีการเฮ็ดน้ำดังแบบคร่าวๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการห่อนะครับเฒ่ายายเราก็สิเตรียมอันใบตองเนาะครับ ใบตองของเราที่มีอยู่ในสวนนี่แหละครับ ได้ใบตองแล้วเราก็สินำไปตากแดดเนาะครับ ให้ตองโซนแดดให้มันเหี่ยวน้อยๆเนาะครับ เพื่อให้อ่าใบตองบ่แตกเวลาห่อเนาะครับ แล้วก็เฒ่ายายเราก็สิตัดกาบกล้วยนะครับแช่น้ำไว้ถ้ามัดเนาะครับ จากนั้นเราก็จะเอาน้ำดังนะครับ แล้วก็มาผสมกับข้าวสารเหนียวเนาะครับ แล้วก็ใส่บักถั่วนำนะครับ ถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินบ้านเฮานี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้อง ส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายเราก็สิอ่าประมาณที่อธิบายไปเนาะครับ จากนั้นเฒ่ายายเราก็สิห่อห่อตามวิธีที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเคยแบบสอนกันมาให้ว่าให้ห่อแบบนี้เนาะครับอ่าเราก็เฮ็ดตามกระเยิมของไทบ้านเฮาที่เราเคยเฮ็ดกันมานั่นแหละครับสิบอกว่าแต่ก่อนนะครับพี่น้องอ่าสมัยเก่านี่กว่าสิได้กินข้าวต้มดังนี่ก็คือต้องมีบุญมีงานเด้พี่น้องเอ่อผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิห่ออ่าก็ต่อเมื่อมีแบบอ่าบุญตามประเพณีบ้านเฮานี่ล่ะครับ แล้วก็สิห่อไปวัดจั่งซี้แหมครับอืมหลังจากนั้นก็จั่งสิเหลือไว้กินจั่งซี้แหมอืมซุมื้อนี้เราอยากกินยามใดเนาะครับเพิ่นก็สิห่อเลยล่ะบ่ต้องรอมีบุญมีงานดอก วิธีการห่อนะครับผมก็ลองหลายรอบแล้วเนาะครับ ลองจั่งใดก็บ่เป็นรูปเป็นร่างให้ก็แตกเบิดอาญะครับพี่น้อง เออก็ให้เฒ่ายายเลาห่อไปเนาะครับ มันก็สิซอยมัดให้เลาอือซอยได้เท่านี้ล่ะครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่เป็นเนาะครับยากเฒ่ายายเลาก็บอกว่าการห่อนะครับก็ต้องห่อให้แน่นนะพี่น้องต้องกำต้องมัดให้แน่น เพราะว่าอ่าถ้ามัดบ่แน่นน่ะข้าวเหนียวมันสิแฉะแหมครับ เวลามันสุกมันสิแฉะ มันสิกินแล้วมันสิบ่แซ่บมันสิบ่หนึบบ่หนับจั่งซี้แหมครับ พี่น้องหลายคนอาจสิบ่จักเนาะครับว่ารสชาติเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะครับ หลังจากที่เราต้มสุกแล้วเนาะครับเอ่อรสชาติก็จะออกเป็นเค็มๆมันๆเนาะครับเอ่อก็สิมีความหนึบหนับของข้าวเหนียวนี่แหละครับ ก็บ่ได้มีรสชาติอิหยังหลากหลายหรอกครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ถ้าเคยกินเนาะครับ ถ้าเกิดผู้ใดมักสิเป็นอ่าลักษณะของ ข้าวหัวงอกบ่ครับที่เขาเจ้าเอิ้นเนาะครับ ก็สิเอาบักพร้าวนะครับ บักพร้าวนี่ที่ขูดเนี่ยมาผสมแล้วก็เอาน้ำตาลโรยอีกเที่ยหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนี่ผมสิมัก อั่น กินแบบเปล่าๆเลยนะครับ มันก็สิได้มีความ อ่า หอมแล้วก็รสชาติของน้ำดังนะครับสิมีความเค็มนิดๆนั่นล่ะครับ พี่น้องเห็นบ่ว่าสิ่งที่ผมใช้มัดเนี่ยคืออิหยังเนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นกาบกล้วยเด้อพี่น้อง กาบกล้วยที่เอาไปแช่น้ำเนาะครับ อ่า สิแม่นแบบ เอ่อ มีความนุ่มนะครับ มีความยืดหยุ่นจั่งซี้แหมครับ สามารถมัดได้แทน อ่า ปอฟาง บ่มีปอฟางก็ใช้จั่งซี้แหล้วเนาะครับ แต่ก่อนไทบ้านเราก็สิใช้แบบนี้ล่ะ เออ เราเฮ็ดจั่งซี้เนาะ มันสามารถมัดได้เดะพี่น้อง ก็สิเป็นแบบวัสดุที่มาจากธรรมชาตินี่แหมครับ ตามกะเยิมบ้านเรา บ้านพี่น้องเคยมีการห่อข้าวต้มดังแบบนี้บ่ครับ ถ้าเกิดเคยมีหรือว่าบ่จักจั่งใดก็เม้นมา อ่า พูดคุยกันได้เนาะครับ อ่า มาแลกเปลี่ยนกัน เพราะว่านี่ทางบ้านผมเนาะครับ อ่า ก็สิห่อแบบนี้มาตั้งแต่จำความได้แล้วครับ อืม จนมื้อนี้แล้ว ถ้าเกิดบ่มีผู้เฒ่าแล้วเนาะครับ เชื่อได้เลยว่าบ่มีผู้ใดห่อเป็นแล้วครับ <laughs> แต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะครับ เฒ่ายายเลาก็เว้าให้ฟังว่า แต่ก่อนเลาก็สิไปเรียนนำ อั่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่เดะครับ ก่อนเพิ่นก็สิมีการสอนกันเนาะ เออ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น บ่แม่นเฮ็ดง่ายง่ายเดะพี่น้อง ผมลองแล้ว ลองจักว่าจะเสียตองไปเท่าใดเนาะครับ จั่งใดก็บ่เป็นรูปเป็นร่างให้เนาะครับ ก็แตกเบิดอาญะ ครับพี่น้องเว้าไปเว้ามาก็นึกถึงความเก่าความหลังเนาะครับ สมัยเป็นเด็กน้อย สมัยเรายังเล่นขี้ดิน เล่นตามกะเยิมตามประสาบ้านเราแหมครับ แล้วนี่ล่ะก็กินจั่งซี้ล่ะครับ ข้าวตอกข้าวต้มดัง ข้าวต้มกล้วย ข้าวต้มหยังที่แบบ แบบบ้านบ้านนะครับ บ่ได้มีแนวกินหยังหลายคือซุมื้อนี้เนาะ ให้เป็นทางเลือก แต่ก่อนก็ว่า อ่า บ่ได้ใช้เงินหยังมากมายดอกครับ ก็กินตามกะเยิม ตามวิถีชีวิตแบบบ้านบ้านเราเนาะครับพี่น้อง ก็อยากสิถ่ายทอดให้พี่น้องได้ อ่า นึกถึงภาพเก่าเก่านะครับ พี่น้อง เราอายุหลายขึ้นเราก็สินึกถึงความเก่าความหลัง สมัยตอนเป็นเด็กน้อยเดะเนาะครับ ขออนุญาตเว้าถึงเรื่องเจ้าของนิดหนึ่งเนาะครับว่า เอ่อ ตั้งแต่ อ่า ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนาะครับ ก็เรียนจบ ม.ปลายจาก อ่า โรงเรียนบ้านเรานี่แหละเนาะครับเนาะ เราก็ได้ อ่า เดินทางไปเรียนต่อที่ อ่า กรุงเทพกรุงไทเนาะครับพี่น้อง หลังจากที่เรียนจบแล้วผมก็เฮ็ดงาน อ่า อยู่กรุงเทพเลยเนาะครับ ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเนี่ย เมืองหลวงนี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีพี่น้อง จากนั้นผมก็ เอ่อ มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วเนาะครับ แล้วก็บอกเวลาที่มันเหมาะสมเนาะครับพี่น้อง ก็เลยได้โง่ขึ้นต่าวขึ้นมาบ้านเราเนาะครับ อ่า เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ก็สิประมาณสามปีแล้วนะครับ อืม ได้กลับมาใช้ชีวิตบ้านเรา ก็มีความสุขดีพี่น้อง สุขในแบบอัตภาพบ้านเรานี่แหละเนาะครับ อ่า ถึงสิบ่ได้มี อ่า เงินทองหยังมากมายเนาะครับ ก็ได้กลับมาอยู่นำ อ่า พ่อนำแม่ในครอบครัวเนาะครับพี่น้อง สิบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เลือกสิบ่กลับบ้านเลยตอนที่ในขณะที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเทศกาลต่างต่างใดใด บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ตามแต่ล่ะ ผมเลือกที่สิบ่กลับ จนมาฮอดมื้อนี้นะครับ ผมรู้สึกเสียดายเวลา แล้วก็งงกับเจ้าของนะครับว่าเป็นหยังคือจั่งคิดแบบนั้นเนาะครับ พอได้มาอยู่บ้านอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่อยากไปไสเลยครับบัดนี้ ก็อยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ อ่ กับครอบครัวให้มีความสุขมากที่สุดเนาะครับพี่น้องผมอาจจะเว้าวกไปวนมานะครับบ่เป็นเรื่องเป็นราวปะติดปะต่อบ่ได้เดะบางเที่ยก็ได้เนาะผมก็เว้าไปตามกระเยิมนะครับพี่น้องจั่งใดก็อย่าถืออย่าสานะครับก็นึกได้อิหยังก็เว้าไปนะครับบ่ได้มีสคริปต์อิหยังหาลางเที่ยหาหม้องลงบ่ได้เด้อครับพี่น้องถ้าเป็นอั่นในส่วนของขั้นตอนของการเฮ็ดแหมครับน้ำดังเนาะครับพี่น้องถ้าว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีอ่าผ้าห่มน้ำใหญ่แล้วเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเกิดแก่แล้วนะครับอ่ามีจังหวะที่แบบว่าถ่ายเดี๋ยวสิมานำเสนอให้พี่น้องได้ได้เบิ่งได้แยงอีกเที่ยหนึ่งเนาะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดวิธีการเฮ็ดนะครับให้นึกถึงอ่าสมัยก่อนสมัยเก่านะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศของความแบบอ่าที่เราได้อยู่ร่วมกันนะครับกับครอบครัวกับญาติพี่น้องนะครับอ่ารอยยิ้มและเสียงหัวเราะก็สิตามมานะครับพี่น้องความสุขที่มันหาจากอ่าทางหลวงทางไกลบ่ได้เด้อหาลางเที่ยก็ได้เนาะครับนี่ก็ห่อก็ห่อได้เป็นอั่นพวงที่สองแล้วเด้อพี่น้องนี่อ่าจักหน่อยก็สามารถต้มได้แล้วนะครับก็สิมีแผนกก่อไฟดังไฟเนาะครับพี่น้องดังเตาถ่านบ้านเฮานี่ล่ะก็เอ่อไปดังรอแล้วนะครับจากนี้เราเสร็จแล้วเราก็สิเอ่อต้มได้เลยจักหน่อยจักคราวก็ได้กินแล้วนะครับเบิ่งเบิ่งยายจำรัสก็ได้ย่างกลับมาคืนแล้วพี่น้องหลังจากที่เราไปไล่หมาเข้าบ้านนะครับหมาเลามาวุ่นวายเกินไปเนาะครับพี่น้องเลย เราก็เลยได้ไปไล่หมากลับบ้านนี่ล่ะพี่น้องภาพบรรยากาศแบบนี้คือจั่งสมัยก่อนเลยครับเวลามีการมีงานเนาะมีห่อข้าวต้มอิหยังสิมานั่งโฮมกันเด้พี่น้องมานั่งเว้านัวหัวม่วนกันเนาะครับกลับมาถึงการห่อข้าวต้มดังเฮาเนาะครับพี่น้องกว่าสิได้แต่ละแต่ละห่อนะครับเบิ่งกว่าเฒ่ายายเลาสิต้อมได้กว่าสิมัดได้กว่าสิได้อ่าเอาไว้ต้มนะครับก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเนาะครับแต่อย่างน้อยก็ถ้าเกิดมีคนหนึ่งต้อมคนหนึ่งห่อแหมครับอ่าคนหนึ่งมัดเนาะครับอีกคนหนึ่งก็เตรียมไฟรอไว้ท่าต้มนะครับมันก็สิกระชับเวลาขึ้นเนาะครับเราก็สิได้กินไวขึ้นเนาะครับพี่น้องอ่าเหลือบ่อีกกี่ห่อแล้วพี่น้องก็สิแล้วเนาะครับจั่งใดก็สิได้ไปต้มต่อไปเนาะครับแมงวันก็หลายหลายครับจักว่าหน้านี้เนาะครับหน้าบักม่วงบ่ทันเหียดแมงวันก็ยังหลายคือเก่าอยู่ข้าวก็ยังเหลือหลายอยู่เด้อพี่น้องเฒ่ายายเลาก็ว่าเลาสิอ่าห่ออีกอยู่ครับแต่ว่ามัดนี้เป็นมัดที่สองก็สิไปต้มก่อนเนาะพี่น้องนี่ก็จะเป็นลักษณะของห่อข้าวต้มนะครับข้าวต้มดังนี่ก็จะเป็นพวงประมาณนี้แหละครับเหลืออันสุดท้ายแล้วครับจั่งใดเราสิได้ต้มแล้วเด้อบัดนี้ครับก็สิได้เอามาซิมแล้วบัดนี้ครับเห็นบ่ได้เป็นเส้นสุดท้ายแล้วนะครับเป็นห่อสุดท้ายแล้วที่เราสิได้ห่อไปสำหรับพวงนี้เนาะครับพี่น้องจากนั้นเราก็สิไปต้มแล้วครับบัดนี้เอ่อพี่น้องเบิ่งลักษณะของการห่อมันยากบ่ครับก็บ่ถือว่ายากก็บ่ว่าง่ายเดะครับสำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นนี่ก็คือยากสำหรับผมยากเลยล่ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปต้มสู่กินบัดนี้ครับเบิ่งว่าผมอะสิมัดได้แบบแน่นพอบ่มันสิเละมันสิมันสิสะในหม้อบ่เนาะครับพี่น้องจั่งใดก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ